เดี๋ยวเรียนดูนะคะ ตัวนี้เราจะมา ดูเรื่องของ การหารพหุนามแบบยาวนะคะนักเรียน แบบยาวนะคะลูก ถามว่าแล้วมันจะหารยังไงนะคะ พหุนามเนี่ย บางครั้งเขาก็เป็นแบบ ยาวหรือว่าแบบสั้นนะคะนักเรียน การหารแบบสั้นก็ถ้าประพจน์แบบง่ายๆมันจะทำได้ง่ายนะคะแป๊บเดียวแต่ว่าบางประพจน์มันก็ยาวนะคะ เราก็ต้องดูว่าเขามาแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงข้อแรกนะคะนักเรียน อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่3นะคะคือในโจทย์เนี่ย เขาให้ตัว ax นะคะก็คือให้ประพจน์ ตัวพหุนามนะคะที่เป็น ดีกรี4มานะคะแล้วก็ เขาให้ bx ที่เป็น x ยกกำลัง2มานะคะตัวนี้จะเป็นดีกรี2เนาะ แล้วในโจทย์เนี่ย เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยหารนะคะลูก ให้หาร ตัว ประพจน์ที่โจทย์ให้มานะคะซึ่ง ในการหารเนี่ย เขาถามนักเรียนว่า มี ผลหารกับเศษเหลือเป็นเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้เดี๋ยวครูจะตั้งหารยาวให้ดูนะคะว่า เวลานักเรียนเอาตัว bx เนี่ยไปหารเนี่ย หน้าตาเขาจะเป็นยังไงถ้าเราเขียนในรูปเศษส่วนนะคะเราก็จะยกทางประพจน์มา ตัวพหุนาม x ยกกำลัง4ลบ 3x ยกกำลัง3บวก x ยกกำลัง2บวก 2x แล้วก็ ลบ5นะคะ ตัวหารก็จะเป็น x ยกกำลัง2อันนี้คือเขียนในรูปเศษส่วนนะคะแต่ถ้านักเรียนจะตั้งหารยาว ตั้งหารยาวนะคะมาดูนะลูกมันจะยาวนิดนึงโจทย์ข้อนี้ เราก็ เอา x ยกกำลังสองนะคะ แล้วก็นักเรียนดึงตัวตั้งนะคะเขาเรียกว่าตัวตั้งนะ x ยกกำลัง4ลบ 3x ยกกำลัง3บวกด้วย x ยกกำลังสองบวกด้วย 2x แล้วก็ลบ5นะคะ ตัวพหุนาม ax เนี่ยจะเป็นตัวตั้งนะคะส่วน bx จะเป็นตัวหาร จากนั้นเวลานักเรียนหารนะคะ จะยาวนิดนึง นักเรียน นิดนึงของครูไม่น่าไว้ใจใช่ไหม มันยาวมาก ประเด็นคือมันยาวมากนะคะ คราวนี้ดู ตัวตั้งเนี่ยมีทั้งหมด 5 พจน์ เรียนดูนะลูก 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 พจน์นะคะ เวลาตั้งหารยาวนะคะ เราจะหารไปเรื่อยๆทีละพจน์แน่คราวนี้ดู เวลาเรียนหารยาวนะคะ x ยกกำลังสองเป็นตัวหารอยู่นี่นะลูก นี่ ตัวนี้เป็นตัวหาร คราวนี้ถ้านักเรียนเรียนตอนม.1 มานะคะ นักเรียนหารแบบนี้เลย เอา x ยกกำลังสองไปหาร x ยกกำลังสี่นะคะ หารกันนักเรียนก็จะรู้ว่าอ๋อหารกันเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองไปหาร x ยกกำลังสี่เนี่ยจะได้ x ยกกำลังสองนะคะ เอาดีกรีตัวตั้งไปลบกับดีกรีตัวหารนะคะ4ลบ2ได้2เพราะฉะนั้นนักเรียนใส่ x ยกกำลังสองเป็นผลหารไว้ข้างบน ครูใช้ปากกาอีกสีก่อนครูว่าไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาแน่ มีมึนนะอ่ะดูนะคะ เป็น x ยกกำลังสองนะ จากนั้น <laughs> นะคะดูนะ นักเรียนเอา x ยกกำลังสองที่ได้เนี่ยย้อนกลับไปคูณกับตัวหารนะคะ ตัวหารก็คือ x ยกกำลังสองนะคะนี่ตัวหาร ส่วนตัวผลหารเนี่ยคือ x ยกกำลังสองที่เป็นสีแดงนะคะ ย้อนกลับไปคูณ นักเรียนก็จะได้เป็น x ยกกำลังสี่นะคะ คูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ ความรู้เก่านะลูกครูขออนุญาตไม่ย้อนไปแบบว่าละเอียดยิบเหมือนตอนม.ต้นนะคะตรงนี้ได้อีกแล้วครูใช้อีกสีแล้วจะได้รู้ว่ามันเป็นผลหารมาแล้วนะ นักเรียนได้ x ยกกำลังสี่นะคะ จากนั้นเอามาลบกันเป็นศูนย์จบนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา นักเรียนก็ดึงตัวลบ x ยกกำลังสามมาเลยนะคะ ดึงดีกรีต่อไปอะค่ะ เราหารตัวดีกรีแรกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนลบกันมันจะได้เป็นศูนย์นะคะ 0x ยกกำลังสี่ไม่มีผลละไม่เกี่ยวละ เราก็ดึง 3x ยกกำลังสามลบ 3x ยกกำลังสามลงมานะคะคราวนี้เวลานักเรียนดึงลงมาเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เราจะต้องทำการหารต่อไป ถามว่าเอาอะไรไปหารล่ะ ก็เอาลบ 3x ยกกำลัง3เนี่ยหารด้วย x ยกกำลัง2ไหมคะ ตัวหารอยู่ข้างหน้า ตัวหารยังตัวเดิมนะคะ แต่ว่าเวลาหารเนี่ยมันจะต้องหารไปเรื่อยๆทีละพจน์นะคะ ค่อยๆหารไปเรื่อยๆทีละพจน์คราวนี้ดู x ยกกำลังสองไปหาร x ยกกำลังสามแน่นอน ตัวดีกรีนักเรียนใส่รอไว้เลยนะคะ เป็นลบ3จากนั้นนักเรียนเอาตัวแปรนะคะ ตัวแปรก็คือ x ยกกำลังสามเนี่ยไปลบกับ2นะคะ ตัวตั้งเป็นดีกรี3ตัวหารเป็นดีกรี2เอามาลบกัน เขาก็จะได้เป็นลบ 3x ยกกำลัง1ไม่ต้องใส่นะคะลูกเราใส่เป็นลบ 3x เลย จากนั้นนักเรียนก็ใส่ข้อนี้เป็นคำตอบที่ได้นะคะ คือลบ 3x พอได้เสร็จแล้วนักเรียนต้องเอาลบ 3x เนี่ยย้อนกลับไปคูณกับตัวหารก็คือ x ยกกำลังสองมันก็จะได้ตัวเดิมนะคะ ก็คือได้ลบ 3x ยกกำลังสามก็คือได้ตัวเดิมที่เราไปหารไง เอาผลหารไปคูณกับตัวหารคำตอบจะได้กลับมาที่ตัวตั้งนะคะโอเค พอนักเรียนได้เรียบร้อยแล้วครูใส่สีม่วงนะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นลบ 3x ยกกำลังสามมันต้องเอามาลบกันนะคะ ต้องเอามาลบกัน ลบกันแน่นอนเป็นศูนย์อยู่แล้ว ตัวเดียวกันลบกันได้คำตอบเป็นศูนย์นะคะ คือให้เห็นนะคะว่าคำตอบที่ได้เนี่ยมันออกมาแล้วนะ มันเป็นศูนย์นะ 0x ยกกำลังสามนะคะ จากนั้นตัวถัดไปนะคะ ตัวถัดไป เวลาเรียนทำนักเรียนจะต้องเรียงดีกรี อันนี้สำคัญมาก ถ้าไม่เรียงดีกรีนะคะ จบเลย นักเรียนหาผิดแน่นอนนะคะ นักเรียนก็ดึงตัวถัดไปก็คือ x ยกกำลังสองลงมานะคะ บวก x ยกกำลังสองคราวนี้เวลาเราดึงลงมา เราไม่อยากให้มันดูลกใช่ไหมเรารู้อยู่แล้วว่า 0x ยกกำลังสามจริงๆมันก็คือ0ลบออกไป เครื่องหมายบวกจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ถ้าเครื่องหมายลบไม่ใส่ไม่ได้นะ <laughs> จากนั้นนักเรียนเอา x ยกกำลังสองเนี่ยไปหาร x ยกกำลังสองนะคะ x ยกกำลังสองหาร x ยกกำลังสองแน่นอน นักเรียนรู้อยู่แล้วว่าได้1นะคะ นักเรียนก็ใส่เลยผลหาร ดูนะคะ x ยกกำลังสองหาร x ยกกำลังสองเนี่ยเราได้คำตอบเป็น1นักเรียนก็ใส่1ลงไปนะคะ1เป็นบวกนะ ก็ใส่ตัวบวก จากนั้นเอา1เนี่ยย้อนกลับไปคูณตัวหารก็คือ x ยกกำลังสองก็จะได้เป็นตัว x ยกกำลังสองนะคะ นี่ จากนั้นเอามาลบกัน เวลานักเรียนลบกันนะคะลูก ลบกันเป็น0เนาะนักเรียนก็ใส่ 0x ยกกำลัง2นะคะ อู้ เต็มละ เหลืออะไร <laughs> คราวนี้ตัวที่เหลือนะคะ ดึงลงมาเลย นี่เหลือ 2x ลบ5นะคะ นักเรียนก็ดึงลงมาเลย ถามว่าอ้าวทำไมถึงเหลือแล้วครูรู้ได้ไงว่ามันเหลือนะคะ ดูนะ ถามว่ารู้ได้ยังไงว่ามันเหลือนะคะ นักเรียนสังเกตตัวหารมันคือ x ยกกำลังสองนะคะ ถามว่า x ยกกำลังสองจะไปหาร 2x ที่เป็นดีกรี1ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ดีกรีเขาน้อยกว่า ดีกรีเขาน้อยกว่า แสดงว่ามันเป็นเศษนะคะ มันจะหารไม่ได้ นักเรียนก็ตอบไปได้เลยว่า แสดงว่าจบแล้ว <laughs> จบแล้วนะคะลูก ตัว 2x ลบ5ของเราเนี่ย นักเรียนดึงลงมาปุ๊บเขาก็จะกลายเป็นตัวเศษเลยนะคะ คราวนี้พอเป็นตัวเศษให้นักเรียนขีด2เส้น คือเขามีความหมายนะ ไม่ใช่แบบว่าขีดมั่วไม่ใช่นะลูก <laughs> เวลานักเรียนตอบนะคะ ดูนะ เวลาตอบนะคะ คำตอบของนักเรียนก็จะเป็น x ยกกำลัง2ลบ 3x นะคะ บวก1เศษเหลือก็เป็น 2x ลบ5นะคะ จบแค่นี้ จบแค่นี้ แต่ <laughs> คือจริงๆมันยาก ครูรู้ว่ามันยากนะคะ ต้องค่อยๆหาร ส่วนใหญ่นักเรียนจะหารตัวพหุนามไม่ค่อยเป็น นะคะ นักเรียนจะหารไม่ค่อยเป็น มันต้องค่อยๆฝึกนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างต่อไปนะ นักเรียนดูตรงตัวอย่างที่4นะคะ ตัวอย่างที่4ของนักเรียนเนี่ย เขาจะมีความพิเศษนิดหนึ่งนะคะ ตรงที่ว่าตัวหารเนี่ย เขาเป็น x ลบ5นะคะ ซึ่งมี2พจน์ มี2พจน์นะคะลูก คราวนี้ถามว่า อ้าว แล้วถ้ามี2พจน์แล้วหนูจะทำยังไงนะคะ วิธีการ เวลานักเรียนตั้งหารนะคะ นักเรียนเอาเฉพาะตัว x นะคะ เอาเฉพาะตัว x ข้างหน้าไปหารนะคะ ดูนะ 3x ยกกำลัง3เนี่ย นักเรียนเอา x ไปหารนะคะ ก็จะได้เป็น อ๋อแป๊บ แสดงว่าโจทย์มันไม่มี 3 ข้างหน้านะคะ โอ้ เดี๋ยวมันจะยากไป โอเค ตัวนี้นักเรียนตัด 3 ออกนะลูก โอเคนะคะ ไม่มี 3 ข้างหน้านะคะ เป็น x กำลัง 3 เฉยๆ เดี๋ยวมันจะยากไปนะคะ x ยกกำลัง 3 เนี่ย นักเรียนเอา x ไปหารนะคะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง 2 นะคะ ก็คือเอาดีกรีก็คือ 3 เนี่ยไปลบกับ 1 นะคะ เอาดีกรีตัวตั้งคือ 3 ไปลบกับ 1 ของตัวหารนะคะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง 2 นักเรียนก็ใส่เลย ใส่ตัว x ยกกำลัง 2 นะคะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวมีเรียนต่ออีกหลายข้อเลย เพราะว่านักเรียนจะต้องไปเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบด้วยนะคะ แต่เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องยากที่นักเรียนไม่ชอบเหมือนที่ครูบอก จากนั้นนักเรียนเอา x ยกกำลังสองเนี่ยย้อนกลับไปคูณตัวหารนะคะ x ยกกำลังสองคูณ x ก็ได้ x ยกกำลังสามนะคะ นักเรียนก็ใส่เลย ได้ x ยกกำลังสาม จากนั้น เนื่องจากตัวหารเนี่ยเขามี2พจน์นะคะนักเรียน ตัวหารมี2พจน์ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนทำนะคะ ให้เอากลับ คือคำตอบอะค่ะลูก ให้ย้อนกลับไปคูณทั้งสองพจน์ เราคูณ x เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ จากนั้นนักเรียนก็คูณตัวลบ5นะคะ ให้คูณตัวลบ5ต่อ ดูนะลูก เพราะฉะนั้นหนูก็จะได้ว่า x ยกกำลังสองเนี่ย ผลหารที่ได้นะคะ ไปคูณกับลบ5ก็จะได้เป็นลบ 5x ยกกำลังสอง เกิดอะไรขึ้น โจทย์ไม่ได้ผิดใช่ไหม x ยกกำลังสองคูณ x ได้ x ยกกำลังสาม x ยกกำลังสองคูณลบห้าได้ลบห้า x ยกกำลังสองโอเค พจน์นี้นักเรียนคูณกันแล้วเนี่ย ผลหารเอามาลบกันนะคะ ลบกันปุ๊บ ลบห้า x กำลังสองลบกับลบห้า x กำลังสองเป็นศูนย์นะคะ หมด คือยังไงก็หมด จากนั้นให้ดึงตัวพจน์ที่เหลือเอาลงมานะคะ มันก็จะเหลือ 2x ลบ10 เห็นไหมคะ เหลือ 2x ลบ10 0x ยกกำลังสองนักเรียนลบทิ้งได้ไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามันหมดจริงๆ จากนั้นพอนักเรียนดึงตัวที่เหลือลงมาแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้ว่าเอา x ตัวเดิมนี่แหละไปหารต่อนะคะ 2x เอา x ไปหารนักเรียนก็จะได้คำตอบเป็น2นะคะ นักเรียนพอได้คำตอบเป็น2ปุ๊บนักเรียนก็เอาไปใส่ในตัวผลหารนะคะ ใส่บวกได้คำตอบเป็นบวกใส่บวกนะคะ จากนั้นย้อนกลับมาคูณเอา2ที่ได้เนี่ยย้อนกลับไปคูณ x นะคะก็คือ 2x แล้วพอคูณแล้ว 2x ใช่ไหมคะมันก็ต้องคูณลบ5ด้วยเพราะว่าตัวหารมี2พจน์เอา2ไปคูณกับลบ5ก็ได้อะไรคะลบ10นักเรียนก็มาเติมตรงคำตอบเนาะคูณแล้วก็ได้ 2x ลบ10เห็นไหมคะคราวนี้พอนักเรียนลบกันเนี่ยนักเรียนจะเห็นเลยว่าอ๋อ 2x ลบ 2x หมดนะคะลบ10ลบกับลบ10หมดนักเรียนก็จะได้คำตอบเป็น0นะคะแสดงว่าข้อเนี้ยไม่มีเศษเหลือนะคะจะไม่เหมือนกับข้อข้างบนจะไม่เหมือนกับข้อข้างบนที่นักเรียนทำนะคะข้อนั้นของนักเรียนไม่มีเศษเหลือนะคะจากนั้นเวลานักเรียนตอบอะค่ะลูกเวลาตอบนะคะเราก็เขียนคำตอบที่ได้ก็คือ x ยกกำลังสองบวก2นะคะเศษเหลือมันไม่มีเศษเหลือนักเรียนก็ตอบ0นะคะเศษเหลือเป็น0จบแค่นี้นะคะคือถ้าข้อไหนที่หารออกมาแล้วเศษเป็น0ส่วนใหญ่จะง่ายนะคะแต่ความยากของมันก็คืออยู่ที่นักเรียนต้องมาตั้งหารยาวเองซึ่งส่วนมากก็จะตั้งหารไม่ค่อยเป็นกันนะคะโอเคเดี๋ยวครูให้จะไหวไหมเนี่ยมันก็ยากจริงอะเดี๋ยวเรื่องนี้ยังเจอในเรื่องของพวกการแยกตัวประกอบนะคะเพราะว่ามันต้องเอาตัวการหารเนี่ยมันต้องเอาการหารนะคะไปช่วยในเรื่องของการแยกตัวประกอบคราวนี้พอนักเรียนตั้งหารเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วลูกเนื่องจากว่าตัวเศษเหลือเขาเป็น0คราวนี้มันจะมีทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับเศษเหลือนะคะมีทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับเศษเหลือซึ่งเดี๋ยวตัวทฤษฎีบทเศษเหลือเนี่ยค่ะจะช่วยเราในการหาคำตอบของสมการนะคะจะช่วยเราหาคำตอบของสมการคราวนี้ก่อนเราจะไปทฤษฎีเศษเหลือนะคะคือนักเรียนจะต้องยากจริงนักเรียนจะต้องลองทำหารยาวให้ได้นะคะอย่างน้อยๆโจทย์ข้อง่ายก็ต้องได้บ้างอะไม่ได้เลยมันก็จะแบบลำบากและลำบากชีวิตแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูข้อต่อไป